สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน เป็นสถาบันอุดมศึกษาเอกชน สถาบันแห่งนี้มุ่งจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับวิถีชีวิต หรือใช้ชีวิตผู้เรียนเป็นตัวตั้ง จึงมักเรียกอีกชื่อหนึ่งว่ามหาวิทยาลัยชีวิต สถาบันได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินเปิดสถาบันแห่งนี้เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน พุทธศักราช 2555 และสถาบันได้ถือวันมหามงคลดังกล่าวเป็นวันสถาปนาของสถาบัน เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2567 สถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ได้จัดงานวันคล้ายวันสถาปนาสถาบัน เวลา 7:30 น.ดร.ศักดิ์พงษ์หอมหวน ผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนอธิการบดีสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากรและนักศึกษา สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสถาบัน และทำพิธีเปิดกรวยถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี พร้อมด้วยพิธีการทางศาสนา เจริญพระพุทธมนต์ และพิธีเบิกเนตรพระพุทธรูปประจำสถาบัน โดยพระเทพวัชรวิสุทธิ์ เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพู นายสิริศักดิ์สิริมังคลา ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติและผู้ที่เข้าร่วมงาน พร้อมทั้งมอบของที่ระลึก พิธีบายศรีสู่ขวัญ โดยสบส.นครชัยบุรี ในการนี้พระเทพวชรวิสุทธิ์เจ้าคณะจังหวัดหนองบัวลำพูได้กล่าวสัมโมทนียกถาแก่ผู้ที่มาร่วมงาน นอกจากนี้ยังมีปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ From Local to Global การยกระดับคุณค่าชุมชนสู่สากล โดยคุณลัคนา ณ วิโรจน์ ประธานโครงการเมืองสุขสยาม ศูนย์การค้าไอคอนสยาม
ความรักจะทำให้เขามีแรงบันดาลใจอย่างเช่นที่คุณแดงได้
เวลา 13 นาฬิกา นายเอ็นนู ซื่อสุวรรณ นายกสภาสถาบัน กล่าวเปิดเวทีเสวนา การประกอบการชุมชนกับการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น
พัฒนาสังคมและความมั่นคง
โดยมีนางสาวดวงกมลวิมลกิจ ผู้อำนวยการกองยุทธศาสตร์และการพัฒนาความเสมอภาคและเท่าเทียมทางสังคม คุณชิสนุวัฒน์มณีศรีขำ บริษัทสร้างสรรค์ปัญญาจำกัด พร้อมคุณกัมปนาทเปรมใจ และคุณบัลลังก์แตงอ่อน นักศึกษาสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนร่วมเสวนา โดยมีรองศาสตราจารย์ดร.สุภการสิริไพศาล และดร.สราวุธอินทพนมดำเนินรายการ นอกจากนี้มีการมอบทุนการศึกษาและเกียรติบัตรปริญญาชีวิต โครงงานดีเด่น และผู้มีคุณูปการ ให้กับนักศึกษาและผู้ที่ได้รับการคัดเลือก และในเวลา 15:30 น.ดร.ศักดิ์พงษ์หอมหวน ได้กล่าวขอบคุณแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานทุกท่าน และปิดงานวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชน ในการนี้สถาบันขอขอบพระคุณผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ ผู้บริหาร คณาจารย์ บุคลากร นักศึกษาปัจจุบันและศิษย์เก่าทุกท่าน ที่มาร่วมงานวันคล้ายวันสถาปนาสถาบันการเรียนรู้เพื่อปวงชนในครั้งนี้
ทุน ทำกินให้เบิกบาน ด้วยม.ชีวิต